สวัสดีครับ นี่ชีวิต ช่วงนี้หยุดยิงไปหลายหลายชั่วโมงแล้วครับ หยุดยิงมื้อนี้ผมหยุดก็เลยมาย่างเล่นเนี่ยครับบรรยากาศทั่วไปจั่งซี้ล่ะครับ สวนสาธารณะสนามเด็กเล่น บรรยากาศหลังจากเดือนหนึ่งผ่านไปนะครับเหตุการณ์มากมาย เหตุการณ์มากมายโอ้ จักเกิดอิหยังขึ้นต่อหยังขึ้นแหน่ คนไทยเกือบหมื่นคนแปดพันเก้าพันคนกลับบ้าน นี่ครับสถานการณ์ตอนนี้ เห็นบ่ครับ อยู่เทลอาวีฟ ยังปกติ ยัง ถามถามว่ามันมีระเบิดเข้ามาบ่มีครับ มีระเบิดเข้ามา แต่ สองมื้อมานี้บ่มี สองมื้อมานี้บ่มีเห็นบ่ครับผู้คนก็ออกมา รถก็ยังแล่น ครับ ก็ได้แต่หวังว่าให้มันดีขึ้นไปครับ ให้มันดีขึ้นไป บ่รู้ว่าสถานการณ์สิไปจั่งใดข้างหน้าแต่ว่า ได้แต่หวังว่าให้มันดีขึ้นไปครับ แรงงานไทยอีกสองหมื่นกว่าชีวิตยังยังสู้ต่ออยู่นี่อยู่ครับผม ยังสู้ต่ออยู่ ก็ เอาบรรยากาศมาให้ อีพ่ออีแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลูกผัวผู้ใดมาเฮ็ดงานเมืองนอกเบิ่งเอาเด้อครับ ตอนนี้มันบ่ได้เป็นตาย้านมันเกือบเป็นปกติพู้นเดะครับผ่านมาสองสามมื้อแต่ว่า อนาคตต่อไปเราบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ แต่ว่า ณ ตอนนี้นะ ณ มื้อนี้วันมื้อนี้วันที่สิบสอง เอ๊ะแม่นบ่วะแม่นนะวันที่สิบสอง แม่นครับ บรรยากาศ รถเมล์ก็ยังแล่น ครับผม